ไอบีม wide flange หน้าตาเหมือนกันเลย ดูยังไงดี มาเลยครับผม วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายฟังว่าวิธีดู I-beam กับ wide flange นะครับ เพื่อนๆหลายคนนะบอกเลยว่า โอ้โหงงชิบหายเลย หน้าตาเหมือนกันเลย แล้วเราดูยังไงนะครับอ่ะมาครับผม ตัวนี้นะครับเป็น ลักษณะของเหล็ก wide flange นะฮะอ่าเหล็ก wide flange นะฮะจะมีลักษณะตัดตรงนะฮะจะมีลักษณะเป็นรูปตัว I เหมือนกันเลยนะ เป็นรูปตัว I เหมือนกัน แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยจะมีลักษณะตัดตรงทั้งด้านแนวตั้งและด้านแนวนอนครับ พื้นผิวเขาเนี่ยจะตัดตรงเลยนะฮะอย่าอย่าไปดูตรงนี้อันนี้เป็นเป็นขี้เหล็กนะครับผม พื้นผิวเขาจะจะตัดตรงแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้เรียกว่า wide flange นะครับผม หรือเป็น H beam นะฮะ ชื่อชื่อจริง ๆ ทางการเลยเนี่ยจริงๆเขาเป็น H beam นะฮะ เป็น H beam ที่เอ่อมีขนาดปีกเล็กกว่าขนาดท้องนะครับ แต่ว่าเราเรียกว่า wide flange เพื่อที่จะเป็นการแยก ความเข้าใจนะฮะว่าเวลาเรียก wide flange ปุ๊บเราเข้าใจเลยว่ามันเป็นตัวนี้นะทีนี้เรามาดูครับว่า I beam ดูยังไง I beam นะฮะสังเกตได้ง่ายมากเลยนะครับ ลักษณะของปีกครับเขาจะมีความวิ่งเข้ามาเป็น curve แบบนี้นะฮะให้สังเกตดูที่ความหนาเหล็กครับผมความหนาเหล็กที่ด้านล่างกับด้านกลางเนี่ยจะไม่เท่ากัน คือมันจะวิ่งมาเป็น curve แบบนี้เลยฮะเหมือนเป็น curve แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็วิ่งเข้าไป อันนี้คือลักษณะของเหล็ก I-beam นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งาน เราต้องพูดอย่างนี้นะครับ การใช้งานที่รับน้ำหนักแนวนี้ แนวแนวด้านด้านบนนี้นะฮะ เหล็ก I-beam จะให้ความแข็งที่ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการใช้งานแนวตั้ง จริง ๆ แล้ว I-beam ก็ยังดีกว่านะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ทุกงานที่จะต้องใช้ I-beam ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่เอ่อไม่ได้รับน้ำหนักมาก หรือว่าเอ่อ span ที่ไม่ได้มีความกว้างมากเกินไป เราก็สามารถใช้ wide flange ในการทำเอ่อตัว truss ได้เหมือนกันนะครับผมอ้าวพบกับความรู้ดีๆแบบนี้กับ เอก เค ที เอ็ม Steel ครับ